สวัสดีค่ะ วันนี้นักเรียนจะได้พบกับครูออฟนะคะ คุณครูอรพรรณ ซาบุตรนะคะ ในวิชาการงานอาชีพสำหรับวิชาการงานอาชีพนะคะ ในหน่วยที่หนึ่งนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของงานบ้านนะคะ งานบ้านทุกคนน่าจะรู้จักและก็เคยช่วยผู้ปกครองนะคะทำงานบ้านกันบ้างแล้วทีนี้เรามาดูกระบวนการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง ครอบครัวและส่วนรวมนะคะ การทำงานเป็นกิจกรรมที่ทำแล้วมีประโยชน์ งานบางอย่างมีประโยชน์กับตนเอง บางอย่างมีประโยชน์ต่อครอบครัวและบางอย่างมีประโยชน์ต่อผู้อื่น การทำงานทุกอย่างนะคะ ควรทำด้วยความเอาใจใส่และทำอย่างถูกวิธี เพื่อให้ได้ผลงานที่ดีและมีคุณภาพ การทำงานให้มีประสิทธิภาพและได้ผลงานที่มีคุณภาพควรทำตามกระบวนการดังต่อไปนี้นะคะ ในกระบวนการทำงานนะคะ เราจะแบ่งออกเป็น สาม ขั้นตอนนะคะ ทีนี้เรามาดูขั้นตอนที่หนึ่งก่อนนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือ การวางแผนการทำงานทุกครั้งนะคะ ไม่ว่าจะทำงานอะไรนะคะ เราก็จะต้องมีการวางแผนก่อนนะคะ เป็นการกำหนดเป้าหมายของการทำงาน กำหนดวิธีการหรือขั้นตอนนะคะ การทำงาน รวมไปถึงการเลือกวัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือให้ตรงกับลักษณะงานนั้นๆนะคะ ขั้นตอนที่สอง ก็จะเป็นการทำงานตามแผนงานนะคะ เมื่อเราได้มีการวางเป้าหมายของการทำงานไว้แล้วนะคะ เราก็จะต้องทำงานนั้นให้สำเร็จ โดยใช้วิธีการหรือขั้นตอนการทำงานที่กำหนดไว้นะคะ เลือกใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือให้เหมาะสมกับลักษณะงานด้วยความรอบคอบนะคะ เพื่อให้เกิดความปลอดภัย ดูแลรักษาและทำความสะอาดบริเวณที่ใช้งานทำงาน ในทั้งนี้ในขณะที่ทำงานและหลังทำงานเสร็จแล้วนะคะ ตลอดจนการใช้งานทำความสะอาดนะคะ และเก็บอุปกรณ์ในการทำงานอย่างถูกวิธีเพื่อยืดอายุการใช้งานให้ยาวนาน และประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ จะได้ไม่ต้องซื้อใหม่นะคะ ขั้นตอนที่สาม ขั้นตอนสุดท้ายของกระบวนการทำงานนะคะ ก็จะเกี่ยวกับการประเมินผลงาน เราต้องดูซิว่าการที่เราทำงานตามแผนแล้วนั้นนะคะ ผลงานที่ได้มาเป็นยังไง เป็นการตรวจดูว่าผลงานหรือการทำงานสำเร็จตรงเป้าหมายที่เรากำหนดไว้ตั้งแต่ขั้นตอนแรกหรือไม่ แต่ถ้าเราทำไปแล้วนะคะ พบข้อบกพร่องนะคะ ก็จะได้ปรับปรุงและแก้ไขให้ดียิ่งขึ้นนะคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง แน่นอนว่าเด็กๆต้องทำงาน บางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับตนเองได้ไม่ว่าจะเป็นขัดรองเท้านักเรียนนะคะ จัดกระเป๋าจัดโต๊ะหนังสือนะคะ การทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองนั้นนะคะ เป็นการทำงานเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตประจำวันของนักเรียน นักเรียนนั้นสามารถดูแลช่วยเหลือตนเองได้ โดยที่ไม่เป็นภาระของผู้ปกครอง หรือเป็นภาระของผู้อื่นนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้คุณครูจะมายกตัวอย่างการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองนะคะ อ่ะในสิ่งที่คุณครูยกตัวอย่างมานั้นก็จะเป็นการจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียน แน่นอนว่าอุปกรณ์การเรียนนั้นนะคะ เราจะ ใช้ทุกวันนะคะ ทุกวันของการมาเรียนนะคะหนึ่งเลยขั้นตอนที่หนึ่งของกระบวนการทำงานนะคะ นั่นก็คือการวางแผนการทำงาน เราจะต้องกำหนดก่อนว่า เอ๊ะ อุปกรณ์การเรียนของเรานั้นเราทำ เราจะต้องจัดเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะหนึ่งเป้าหมายเลยนักเรียนจะต้องกำหนดนะคะหนึ่งเพื่อความเป็นระเบียบ นะคะ สองเพื่อให้หยิบใช้งานได้ง่ายและสะดวก สามเพื่อป้องกันการสูญหายนั่นเองนะคะ ต่อมาสองกำหนดวิธีจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนนะคะและอุปกรณ์ที่ใช้เก็บอุปกรณ์นักเรียนนั่นเองไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าดินสอกล่องดินสอหรือแม้กระทั่งกระเป๋านักเรียนนะคะอ่ะวันนี้นะคะเราจะมาดูวิธีการจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนในช่องสีแดงนักเรียนเห็นกรอบสีแดงไหมคะหนึ่งเลยรวบรวมอุปกรณ์ที่นักเรียนจะใช้นะคะที่กระจัดกระจายมาเก็บไว้ในบริเวณเดียวกัน สอง จากนั้นนักเรียนก็แยกประเภทค่ะไม่ว่าจะเป็นแยกสมุดอยู่กับสมุดหนังสือแยกอยู่กับหนังสือหรือแม้กระทั่งเครื่องเขียนนะคะเครื่องเขียนส่วนใหญ่แล้วนักเรียนก็จะเก็บใส่เป็นกระเป๋าดินสอ หรือกล่องดินสอนั่นเองนะคะสาม เก็บเครื่องเขียนใส่กล่องอ่าเก็บเครื่องเขียนใส่กล่องดินสอให้เรียบร้อยนะคะจากนั้นเก็บสมุด หนังสือไว้ในกระเป๋านักเรียนให้เรียบร้อยจัด ให้สามารถหยิบใช้งานได้ง่ายนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นการทำงานตามแผนเมื่อเรา รวบรวมกำหนดเป้าหมายกำหนดการทำงานแล้วการทำงานตามแผนเป็นขั้นตอนที่สำคัญนะคะงานนั้นจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จขึ้นอยู่กับการลงมือทำงานตามขั้นตอนที่นักเรียนได้วางแผนไว้ขั้นต้นนะคะสามก็คือขั้นสุดท้ายเลยการประเมินผลการทำงานตรวจดูว่าอุปกรณ์การเรียนที่นักเรียนจัดเตรียมไว้นั้นเป็นระเบียบเรียบร้อยไหมหยิบใช้งานได้ง่ายสะดวกหรือไม่ถ้ายังไม่เรียบร้อยให้นักเรียนลองกลับมาจัดกระเป๋าใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเอ๊ะจัดแบบไหนแล้วเราจะหยิบง่ายแล้วก็ ป้องกันการสูญหายได้นะคะ ก็จัดใหม่อีกครั้งหนึ่ง ต่อมาเป็นประโยชน์ของการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง แน่นอนค่ะว่าการทำงานเพื่อช่วยเหลือตัวเอง จะต้องเกิดประโยชน์กับตัวเองนะคะ ทีนี้เรามาดูประโยชน์ของการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง หนึ่ง รู้จักการพึ่งพาตนเองนะคะ ไม่ ไม่ต้องเป็นภาระของผู้ปกครองนะคะ สอง ฝึกความรับผิดชอบและความมุ่งมั่นในการทำงานให้สำเร็จตามเป้าหมาย ด้วยความสะอาดรอบคอบ สาม รู้จักใช้สิ่งของเครื่องใช้อย่างรู้คุณค่าและประหยัดค่าใช้จ่าย เพราะการที่นักเรียนดูแลสิ่งของของใช้ของนักเรียนเป็นอย่างดีเนี่ย จะช่วยให้ประหยัดเงินให้กับผู้ปกครองได้นะคะ โดยไม่ต้องซื้อใหม่บ่อยๆ สี่ แบ่งเบาภาระของผู้ปกครองอะไรที่เราสามารถทำได้ด้วยตนเอง น้องก็จัดการด้วยตัวเองเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องเป็นภาระของผู้ปกครอง ห้า เกิดความรู้สึกภาคภูมิใจที่สามารถพึ่งพาตนเองได้ เอ๊ะ เราจัดกระเป๋านักเรียนได้ เอ๊ะ เราสามารถขัดรองเท้านักเรียนได้นะคะ ทำงานได้สำเร็จตามเป้าหมายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองได้อีกเช่นเดียวกัน หก เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ในการเตรียม ความพร้อมของนักเรียนเนี่ย นักเรียนก็จะทำในช่วงเวลาของวันหยุดใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมกระเป๋า การขัดรองเท้า จัดเตรียมอุปกรณ์เครื่องแบบนักเรียนต่างๆนะคะ น้องก็จะทำในวันหยุดก็ดีกว่าใช้เวลาไปเล่นเกมนะคะ หรือแม้กระทั่งการให้ผู้ปกครองมาทำงานที่เราสามารถทำเองได้เนี่ยนะคะ ก็จะช่วยแบ่งเบาภาระผู้ปกครองได้เช่นกันนะคะ วันนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะสำหรับการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง ในครั้งต่อไปนะคะ ก็จะเป็นอีกสองหัวข้อนั่นก็คือการทำงานเพื่อช่วยเหลือครอบครัวและการทำงานเพื่อช่วยเหลือส่วนรวมสำหรับวันนี้ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ นักเรียนสามารถทำใบงานใบที่หนึ่งในวิชาการงานอาชีพได้เลย ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจ นักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูในข้างต้นได้ว่าคำตอบที่นักเรียนจะต้องเขียนลงในใบงานนั้นมันจะสามารถตอบได้แบบไหน สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ